มาดูดวงให้กับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนประจำเดือนกันยายน สองห้าหกเจ็ด คนเกิดวันพุธกลางคืน จะเป็นอย่างไรในเดือนกันยายนนี้ เอาละเรามาดูด้วยไพ่พลังตัวเลขพลังดวงดาวนี้นะครับ ผมขอพลังครูบาอาจารย์นะครับ ส่งเสริมให้การพยากรณ์นี้แม่นยำ ให้ออกมาเป็นคำทำนายที่เหมาะสมและตรงใกล้เคียงความเป็นจริงกับคนที่เกิดวันพุธกลางคืน ในเรื่องของงานธุรกิจความรักความสัมพันธ์และก็การเงินหรือโชคถ้ามี เริ่มต้นที่ งานและธุรกิจนะครับงานหรือธุรกิจของคนเกิดวันพุธกลางคืน ปรากฏเป็น แบบนี้ครับ เอาละสามใบนี้นะครับ สื่อความหมายว่าคนที่เกิดวันพุธกลางคืน ที่เคยลำบากสะสมบารมีมาหรือทำเบื้องหลังมานานก็จะรู้สึก ดีขึ้น ราบรื่นขึ้นนะครับแต่ก็ไม่ถึงกับสบายเพราะว่าพอบางอย่างดีขึ้นเดี๋ยวงานใหม่ก็มาเหมือนกับว่าเฮ้ยเธอล้างจานเก่งเดี๋ยวฉันหาจานมาให้เธอเพิ่ม นะครับก็ดีขึ้นเป็นลำดับลำดับแต่ยังคง เขาเรียกว่ายอดฝีมือจอมยุทธบททดสอบก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับเป็นคนเก่งงานก็เลยเยอะเงินก็เลยแยะ เอาเป็นว่าประสบการณ์ชีวิตเยอะ ผลงานดีขึ้น หน้าที่การงานอาจได้เลื่อนขั้นแต่ว่าดวงไม่หยุดเหนื่อยนะครับ ที่พูดไปเมื่อกี้เป็นของคนที่ทำงานแบบอยู่ในองค์กรนะครับถ้าเป็นธุรกิจ ก็ทำมาค้าขายดีนะครับแต่จะมีเรื่องของบริวารหรือหุ้นส่วน คู่ค้าที่อาจจะผิดสัญญา ปรับเปลี่ยนเงื่อนไขทำให้งานเรายุ่งยากขึ้นแต่เรายังเป็นคนที่มีลูกค้าเข้ามาจับจองมีคนสนใจอยากได้งานเราเพียงแต่ว่า เขาจะจ่ายเรายาก หรือสร้างปัญหาบางเรื่องก็ดีอย่างเสียอย่างเนาะถือว่าเป็นคนเก่งที่เจอปัญหาที่ต้องฝ่าฟันก็แล้วกันนะครับอ่ะอันนี้คือผ่านไปแล้ว เรื่องของ งานหรือธุรกิจนะครับของคนเกิดวันพุธกลางคืน
บี แอล เอส สามหกห้า สารสกัดจากพลูคาว ที่อุดมไปด้วยควอซิทีน ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ และต้านการอักเสบ เสริมภูมิคุ้มกันให้ร่างกาย ในส่วนของมะขามป้อม ช่วยชะลอการเกิดริ้วรอย และต่อต้านอนุมูลอิสระ ที่สำคัญเบต้ากลูแคนจากยีสต์ช่วยกระตุ้นการสร้างเซลล์ต้นกำเนิด และระบบภูมิคุ้มกัน และลูทีนซีแซนทีน ช่วยบำรุงระบบประสาทตา และชะลอการเสื่อมของตา สนใจติดต่อสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ แอท สามหกห้า ว้าว หรือโทร ศูนย์หกสี่ เก้าหนึ่งห้า สี่หกสี่เจ็ด นี่แหละ คือสิ่งดีๆ ที่เราอยากส่งต่อ
ถัดมา ความรักความสัมพันธ์ของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนช่วงกันยายน สองห้าหกเจ็ด จะเป็นอย่างไร นะครับสามใบนี้ จะบ่งบอกถึงความรักความสัมพันธ์ ไม่ต้องมองแค่เรื่องของแฟนนะครับ คนรักมันอาจจะเป็นเรื่องของคนใกล้ชิดที่ทำงาน หรือคนในครอบครัว งานยุ่งงานเยอะแต่ความสัมพันธ์ก็คือ ก็ปกตินะครับ ไม่หวานยังไงก็ไม่หวานอย่างนั้น เหมือนเราก็เคยชินอยู่แล้วกับการที่ ไม่ได้มีใครออกเอาใจ เพราะว่าเราไม่ได้ทุกข์นะครับ เรียกง่ายๆว่า เรานะครับไม่ได้ทุกข์กับสิ่งแวดล้อม เพราะเราก็เคยชินกับมันนะครับ ตัวความสุขคือไพ่ตรงกลางครับ คือเลขสามหกสาม ก็ถือว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ความสัมพันธ์ก็ เป็นยังไงฉันก็เดินหน้าต่อ ต่อมานะครับ การเงินหรือโชคจะเป็นอย่างไรของคนที่เกิดวันพุธกลางคืน ในช่วงเดือนกันยายน สองห้าหกเจ็ด นะครับ สามใบนี้จะเป็นคำตอบนะครับ โอ้ เป็นแบบนี้นะครับฟืบ ถ้ามีไพ่เจ็ดแปดผมคิดว่า มีอะไรดีๆเข้ามานะครับ ส่งเสริมชีวิต เดี๋ยวมาดูทั้งหมดสิออกเป็นยังไง โอเค พอได้เงินมามือซ้ายเนาะมือขวาเดี๋ยวเอาไปจ่ายแก้ปัญหา คือยังเป็นช่วงที่เงินก็มีเข้านะครับ แต่ก็ออกเหมือนเราจะ ไม่ได้มาใช้เสพสุข แต่เป็นการแก้ปัญหาช่วยเหลือคนอื่น หรือ ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเสพสุขอะเงินมันมาแล้วมันก็ไป นะครับ แต่ก็ยังดีนะ ถือว่าเงินยังเข้า ไม่ใช่ว่ามีแต่รายจ่ายเนาะ เข้ามา ออกไปแก้ปัญหานะครับ ก็ถือว่าการเงินประมาณหนึ่ง ส่วนเรื่องโชคเนี่ย จริงๆถ้ามีไพ่ใบนี้ผมคิดว่า ต้องมีโชค นะครับ แต่ปัญหาคือมันมาเจอตัวขัดโชคคือนี่มันมาคู่กัน เลยทำให้กลุ่มคนที่เกิดวันพุธกลางคืนเนี่ย บางคน มีดวงแต่ไม่ได้ซื้อ บางคนคิดถึงเลขแต่ก็ไม่ได้ซื้อ หรือถ้าซื้อก็จะมีเคลื่อน เพราะว่าพลังมัน มันมีความไม่แน่นอนเข้ามาปะปน เอาเป็นว่ามองเป็นเรื่องการเงินไปเรื่อยๆก็แล้วกันเนาะ เรื่องโชคอย่าเพิ่งไปเสี่ยงนะครับ ยังไม่เข้าท่าเข้าที เอาละทั้งหมดนี้คือดวงของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนช่วงกันยายน สองห้าหกเจ็ด ขอให้คนที่เกิดวันพุธกลางคืนมีแต่โชคดีนะครับ ปัญหาทุกอย่างมาลายสิ้นไปแก้ได้โดยง่าย มีแต่ความสุขสำเร็จครับ